บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากเยาวชนในโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมรุ่นที่สอง ธุรกิจถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีส่วนในการพัฒนาและขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจของประเทศให้เดินหน้าไป แต่ธุรกิจจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ผู้ประกอบการมีส่วนสำคัญอย่างมากในการบริหารและจัดการดูแล
ต้องเรียนว่าทางกูรูที่ท่านเสียสละเวลามาให้กับน้องๆทั้ง สี่สิบสาม คน หรือแม้กระทั่ง สี่สิบ สี่สิบเอ็ด คนในเบต้ารุ่นที่หนึ่งนะครับ ท่านบอกว่าโอกาสน้อยนักที่คนสามารถจะมาสัมผัสผู้ประสบความสำเร็จในในระดับนี้ได้ ต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่หาได้ไม่ง่าย อยากจะให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างน้อยที่สุด เป็นจุดประกายให้กับน้องๆ ที่จะมีความหวังและก้าวไปเป็นอย่างตัวท่านๆที่เป็นกูรูทั้ง สิบแปด ท่านที่จะมาให้เราในครั้งนี้
โครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมรุ่นที่สองจึงเป็นเหมือนอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่จะให้เยาวชนที่มีความฝันในการประกอบธุรกิจได้ศึกษาและเรียนรู้ทักษะการเป็นผู้ประกอบการที่ดี โดยการวางรากฐานตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการประกอบธุรกิจ ควบคู่ไปกับการมีคุณธรรมและจริยธรรมในการประกอบการ เพื่อนำไปสู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมอย่างแท้จริง
สี่ปีนี้ผมก็จะพยายามให้ถึงที่สุด จะหาโอกาสและพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดีๆ ที่มอบให้ผมที่มีโอกาสได้มาเรียนณจุดๆนี้ได้ มันก็ยากมากกว่าถึงจะเข้ามาถึงจุดๆนี้ได้ แต่ผมก็เข้ามาได้แล้ว ผมก็คิดว่าผมจะทำให้ดีที่สุด
ไทยเบฟขอบันทึก เยาวชนในโครงการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เพื่อสังคมรุ่นที่สองเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน